เมื่อเร็วๆนี้กรมราชทัณฑ์โดยสถาบันพัฒนาข้าราชการราชทัณฑ์จัดงานเสวนาในหัวข้อ หนึ่งร้อยสิบ ปีกรมราชทัณฑ์จากยุคจารีตสู่ยุคศิวิไลซ์เพื่อร่วมกันเปิดประวัติศาสตร์ราชทัณฑ์จากกรมคุกสู่การเป็นสถาบันแก้ไขฟื้นฟูและแบ่งปันประสบการณ์ย้อนอดีตถึงปัจจุบันซึ่งถือเป็นความท้าทายของงานราชทัณฑ์โดยมีนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางศุพร้อมนักวิชาการและผู้มีความเชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ศาสนาและวัฒนธรรมเข้าร่วมเสวนาเพื่อตามรอยประวัติศาสตร์ราชทัณฑ์ซึ่งถือเป็นการสำรวจพัฒนาการจากยุคจารีตสู่ยุคใหม่ของงานราชทัณฑ์พร้อมเสริมสร้างการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังตามหลักสากลบนเส้นทางแห่งความหวังจากอดีตปัจจุบันและอนาคตสืบต่อไป